ผมว่าพระราชมนูโตขึ้นนะกล้าที่จะทัดทานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่ถึงแม้ยังไงก็ตามสุดท้ายท่านอยากให้ทำอะไรก็ทำสุดใจเหมือนเดิมผมว่าภาคนี้ทิ้งเองเนี่ยมองพระนเรศวรแล้วเหมือนเป็นห่วงพระองค์ท่านมากขึ้นก็คอยทัดทานอยู่เรื่อยทั้งที่ไม่กลัวหัวขาดเลย
พระองค์ควรจะเพลาพระโทสะ
ไม่ว่ามันจะหนีไปถึงนรกอเวจี พี่ก็จะตามมันไปให้ถึงที่นั่น
ภาคนี้จะได้เห็นว่าหลังจากยุทธหัตถีทำไมท่านถึงยังไม่หยุดท่านต้องการอะไรท่านต้องการทำเพื่อใครยังจะมีเรื่องราวของที่พระราชมนูซึ่งออกไปกู้หรือไปดูแลสมเด็จพระเอกาทศรถด้วยได้มีโอกาสนั้นร่วมรบด้วยกัน